เร่ขายของตลาดนัด รักษาตัว ชะตาชีวิตแห้ว รีเจนซี่ ตลกไร้วาสนา บินกลับไทย แบกสังขาร เป็นพ่อค้า หากจะกล่าวถึงอดีตดาราตลกชื่อดังในอดีต ที่หายหน้าหายตาไปนานหลายปีก็คงจะขาดชื่อของแห้ว ปณิธาน สังประเสริฐหรือแห้ว รีเจนซี่ไปไม่ได้ ซึ่งเขาได้ไปทำงานที่ต่างประเทศเป็นระยะเวลานานกว่า 15 ปีก่อนที่จะกลับมาเริ่มต้นใหม่ที่ไทย ชีวิตที่ผกผันจากตลกที่มีเงินเก็บหลักล้าน แต่ไม่ยอมโชคชะตา ขอเดินหน้าต่อด้วยการมาค้าขายตามตลาดนัดทั่วไป ไปอยู่อเมริกาตอนนั้นต้องไปปรับตัวทำงานไม่ยากสำหรับเรา เพราะว่าเราเคยทำงานหลายอย่างมาแล้ว แต่ก็มีคิดนิดนึงเพราะตอนที่ทำงานในวงการได้เงินเป็นแสนต่อเดือน แต่ตอนนั้นต้องเป็นมนุษย์เงินเดือนตกเป็นเงินไทยก็เดือนละ 70,000 บาท คือตั้งใจไปทำงานเลย ทำให้ไม่มีปัญหาในการใช้ชีวิต เขาให้ทำอะไรก็ทำ ทำทุกอย่างเลย เพราะก่อนหน้าที่จะทำงานในวงการ ก็เคยผ่านการทำงานมากว่า 40 อาชีพก็เลย ไม่รู้สึกอะไรที่วันหนึ่งเราจะต้องมาทำงานในห้าง เพราะตั้งใจเอาไว้ว่าจะส่งเงินกลับมารักษาแม่ทุกบาททุกสตางค์ เพราะอยู่ที่นั่นเราแทบไม่ได้ใช้อะไรเลย ก็เป็นไปตามที่ตั้งใจว่าในช่วงที่ไป 7 เดือนจะต้องเก็บเงินให้ได้ก้อนหนึ่ง แต่อยู่ไปอยู่มา 15 ปี จนได้เป็นพลเมืองของที่อเมริกาแล้ว ตอนที่แต่งงานเป็นข่าวใหญ่โตตอนนั้นคือชีวิตขึ้นสูงสุด มีรายได้ต่อเดือนเป็นแสน ตอนนั้นงานเยอะชีวิตตอนนั้นขาขึ้นมีเงินเก็บเป็นล้าน แล้วก็เอามารักษาคุณพ่อ ก็ภูมิใจนะที่เงินทองของตัวเอง เอามาดูแลคุณพ่อคุณแม่ ในระหว่างนั้นก็รู้ว่าตัวเองก็ไม่สบายเหมือนกัน ถามตัวเองว่าจะเอาเงินมารักษาใคร พ่อกับแม่หรือว่าตัวเราเองก็ตัดสินใจ เอามารักษาพ่อกับแม่เพราะถ้าไม่มีเขาก็ไม่มีเรา ส่วนตัวเองก็ดูแลตัวเองไปไม่ใช่ของง่าย แต่ต้องดูแลตัวเองอาหารการกินก็ดูแลตัวเองมาโดยตลอด ช่วงที่ชีวิตขาลงก็ทำทุกอย่าง ไปขายของตามตลาดนัดถามว่าอายไหมคือเราเอาธรรมะเข้ามาช่วย ตนต้องรู้จักตนให้ได้ รู้จักสิ่งที่ตัวเองเป็นให้ได้ พอเข้าใจในชีวิตตัวเองผมเข้าใจชีวิตนะ คนเราแข่งอะไรแข่งได้ แต่ให้แข่งบุญแข่งวาสนา มันแข่งไม่ได้ ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ